ครูเอ่อเฉลยไปแล้วคือข้อสี่แต่ประเด็นคือข้อสี่ อ่านว่าอะไร Where are you from แปลว่าอะไร คุณ มาจาก คุณมาจากที่ใดใช่ป่ะ เฉลยไปแล้วเหรอ หมายถึงหมายถึงว่าเชิญชวนอ่านได้ยัง ดูนะแล้วข้อสอบจะออกได้อีกแบบหนึ่งซึ่งหมายถึงว่า ถ้าสมมุติจะถามว่าคุณมาจากที่ไหนมันจะถามได้สองแบบ แบบที่สองมันจะถามได้ว่า แบบที่สองนะ มันจะถามได้ว่า อุ๊ยกดผิด มันจะถามแบบนี้ทุกคน Where do you come from ถามได้สองแบบ คือภาษามันเป็นเรื่องของอันนี้หนูภาษามันเป็นเรื่องของศิลปะ ดังนั้นการพูดมีมากกว่าหนึ่ง Where do you come from ความหมายเท่ากับข้อที่สี่ทุกประการจดลงไปครับ พูดต่างกันพูดต่างกัน ความหมาย เหมือนกัน แปลว่าคุณมาจากที่ไหน ข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ด ครูเฉลยไปแล้วล่ะแต่ประเด็นคือมันต้องอ่าน เชิญครับอ่านเลยฮะไม่ยาก อ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษ There are แปลว่า อุ้ย there are แปลว่าอะไร มีในชีตครับมีในชีตหาเร็วหาเร็ว นี่นี่นี่ชีตแบบคัดเน้นๆมาให้ อี พี ที่หนึ่ง There is there are แปลว่ามี แปลว่ามี โอเคนะ หน้า บอกไม่ถูกเหมือนกันเว้ย คือคือ ก็บางคนอยู่บางคนเช็ดตูดไปแล้วของครูอ่ะ There is there are แปลว่ามี ใช่ป่ะ อืมต่อสิครับต่อ ประโยคต่อมา คำนี้อ่านว่าอะไร one hundred แปลว่าอะไร Very good หนึ่งร้อยมีหนึ่งร้อยอะไร And and อะไรฮะ ตรงนี้ไม่ยาก อุ้ย อุ้ย นี่เลขอะไร แปดอะไร eighty แปลว่า แปดสิบ มันเป็นการบอกว่า แล้วก็ตรงนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร student แปลว่า นักเรียน สรุปประโยคนี้ ทั้งประโยคแปลว่าอะไร มี มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบคน มีนักเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบคน คราวนี้ คราวนี้มันจะมีคำที่ ประโยคนี้ โอ้ย โทษที คราวนี้ประเด็นมันตรงนี้ครับ คำนี้ คำนี้หนูเจอไม่บ่อย เจอแค่ครั้งเดียว ตอนหนูจะเจอสองครั้ง คือตอนอ่านเวลา กับตอนบอกน้ำหนัก ซึ่งคำนี้อ่านว่า half half แปลว่าครึ่งหนึ่ง half แปลว่าครึ่งหนึ่ง half แปลว่าครึ่ง ไม่ใช่ฮะ ครึ่ง ครึ่ง ของใคร พวกเขา คำถามครับ พวกเขาคือใคร ถูกต้องฮะ พวกเขาคือนักเรียนเนี่ย ครึ่งของพวกเขา ไป ยังที่ โรงเรียน โดย รถบัส เออ ดีมากครับ พวกเขาครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปโรงเรียนโดยรถบัส อ่านภาษาอังกฤษหน่อยฮะ no no ดีๆฮะ more students ride a bicycle than walk to school แปลว่าอะไร เดี๋ยวนะเหมือนเดิมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เจ็บนิ้ว หก เจ็ด แปด เก้า แปลเบอร์ไหนก่อน แปลเบอร์ เบอร์สองก่อนครับ อันนี้คือเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่า สีเขียวแล้วกัน แปลเบอร์นี้ก่อนเบอร์เบอร์หนึ่ง นักเรียนต่อมา เบอร์ที่เบอร์สองคือ ไม่ใช่ฮะ เบอร์สามฮะ เอ๊ะ เบอร์สองไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูขอเดี๋ยวครูขอคิดไปเดี๋ยวนะ โอเคเบอร์สองเบอร์สองคือ เลขสาม นักเรียนอะไรนักเรียนขี่ขี่อะไร จักรยานดังนั้น bicycle จะเป็นเบอร์สาม มีนักเรียนขี่จักรยานคราวนี้เบอร์สี่ เบอร์สี่ หกอย่างเดียวถูกแค่ครึ่งเดียว เบอร์หกถูกแต่ยังถูกแค่ครึ่งเดียวเบอร์สี่ต้องแปลสองอย่างพร้อมกัน ไม่ใช่ฮะต้องแปล หกกับหนึ่ง more than แปลว่าขั้นกว่า นักเรียนขี่จักรยาน มากกว่า มากกว่าอะไร มากกว่าเดินเดินจะเป็นเบอร์ห้า two เบอร์หก school เบอร์เจ็ด เราพอเห็นภาพไหมครับว่าเราพอเห็นภาพไหมว่าการแปลประโยคเนี่ยจริงๆมันก็แอบนิดนึงอ่ะใช่ป่ะ แต่แต่แต่ครูว่าไม่ครูไม่ได้เดี๋ยวนะฟังให้ดีครูจะพูดแหมครูพูดเร็วอีกละ ครูจะบอกว่า ครูไม่แน่ใจว่าการทำวิธีนี้จะทำให้หนูเข้าใจกว่าเดิมหรืองงกว่าเก่า ฮะ อ๋ออย่าเพิ่งฮะ อ๋อ แดงก็ขับเครื่องบินมาโรงเรียนที่ไหน โอ้ย ดังนั้นครูดังนั้นข้อนี้เขาถามข้อถูกข้อผิดข้อถูกข้อผิด ข้อนี้เขาถามข้อถูกข้อผิด ข้อถูกใช่ป่ะก็เลือกตารางที่ถูกแค่นั้นเอง
กูไม่ได้ต้องเหรอ
อ้าว แหมคุณเลื่อนตารางไม่ได้โทษทีข้อไหนถูก คุณยังไม่เฉลยเหรอฮะ อ้าวฟัง ฟังว่าสุดท้ายนะมีนักเรียนร้อยแปดสิบครึ่งหนึ่งเดินทางโดยรถเมล์ และนักเรียนขี่จักรยานมากกว่าเดินอันไหนถูก แป๊บนึงนะครูว่าครูพอเห็นอยู่ bus bike foot bus คือนักเรียนร้อยแปดสิบอะหารครึ่งหนึ่งหนึ่งได้เท่านักเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบหารครึ่งหนึ่งได้เท่าไหร่ เก้าสิบถ้ามีบัสเก้าสิบ โอกาสถูกมาแล้วหนึ่ง ดังนั้นข้อหนึ่งกับข้อสองมีสิทธิ์ถูก ข้อหนึ่งข้อสองมีสิทธิ์ถูก เพราะว่าครึ่งหนึ่งมารถบัส แต่ประเด็นที่ชี้ตายคือตรงตรงนี้ ก็คือนักเรียนเนี่ยปั่นจักรยานมากกว่าเดินเท้า ปั่นจักรยานมากกว่าเดินเท้าจึงตอบข้อที่สอง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่หนูควรจะเขียนให้ใหญ่ขึ้นตรงนี้นะครับเขียนว่าเขียนสามคำ คือสิ่งที่เขาจดเนี่ยคือเขาจดใช้ลูกศรช่วยเห็นป่ะ เพราะว่าที่มันไม่พอ พอที่ไม่พอปั๊บเนี่ยเขาใช้ลูกศรช่วย นี่คือการจดอย่างมีวิจารณญาณนั่นคือต้องเข้าใจแล้วจด เพราะว่าถ้าจดไปโดยที่แบบ จดจดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่ได้อะไร หนูไม่มีชี้เหรอฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ชื่นชมฮะอันนี้ดีอยู่ อ้าวต่อมาครับ <coughs> อ้าว กินน้ำก่อนคอแห้ง อ้าว นี่อ้าวพร้อมครับพร้อมครับต่อมา ดูสภาพโจทย์นี้ก่อน ต่อมาเขาบอกว่า อ่านอ่านแค่นี้พอครับ มองไม่เห็นแป๊บนึงนะ แลเห็นไหมฮะ อ่านว่าอะไร Look at the chart chart รู้จัก chart ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุย chart chart ในที่นี้เนี่ยคือให้ดูตารางชาร์ตแปลว่าตาราง จากตารางนี้ ตอบคำถามได้กี่ข้อ ตารางเนี้ยตอบคำถามได้กี่ข้อ ตอบข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองได้หนึ่งตารางสามข้อดังนั้นถ้าหนูอ่านตารางนี้แตก อ่านจนแตกฉาน จะตอบได้ ดูตารางก่อน ดูนะ คำนี้อ่านว่าอะไร เอาแค่นี้พอ อ่านว่าอะไรฮะ แอค แอคอะไร ใกล้เคียงยังไม่ใช่ แอคแท็กเกอร์ไอแดน ชัด แดนรู้ความหมายที่หนูกำลังพูดใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วไปฮะ ตรงนี้เลยอย่างที่แดนพูด act ตัวเนี้ย โคตร act เลย act ตัวเนี้ย การแสดงใช่ป่ะ แล้วก็บางคนเนี่ย มันมีแบบ acting รุนแรงมาก acting แปลว่าอะไร บางคือคือประเทศไทยเนี่ยเขาใช้คำว่า acting นี่คือแบบเป็นคนตอแหลเก่งใช่ป่ะ โทษครับ act act แปลว่าแสดงโทษที acting การแสดง acting เก่ง ต่อมาต่อมา หนัง act อะไรฮะ action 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 เนี่ยปกติเวลาผู้กำกับหนังอ่ะจะสั่ง action action แปลว่าแปลว่าเอ่อ การกระทำ เริ่มการกระทำ action คือการกระทำหนัง action คือหนังที่มีการกระทำไม่เยอะ อ่าแบบ แบบอยู่นิ่งไม่ได้จะต้องวิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่น ต่อยหน้ายิงปืน อ่าอ่าอ่าเออทำไมแต่ได้ยินคำว่า attack เริ่มจากไหนครับ ฮะ attack เอา attack แล้วกัน attack นี่แปลว่าอะไรหนูวะ Attack แปลว่าอะไรหนูว่า ใกล้เคียงใกล้เคียง attack แปลว่าโจมตี เดี๋ยว แล้วถ้าเป็น attacker อ้าวฟังฟังฟัง อ้าวหนู attacker แปลว่าอะไร
ยี่ห้อมันเด็ก
attacker เมื่อเติม er ท้ายคำจะเป็นอะไร ลืม อ้าวแต่ตัวนี้หนูรู้จัก คำว่า hacker hacker แปลว่าอะไร
อ๋อ แฮกเกอร์
ใช่ hacker ก็คือ hack เนี่ยแปลว่าเจาะ เติม er กลายเป็นคนเจาะ คนเจาะระบบ attacker จึงแปลว่า คนโจมตี เนื้อหาเนื้อหาป .ห้า นะเนื้อหาป .ห้า แฮกเกอร์ใช่ป่ะแฮกเกอร์ hack แปลว่าแปลว่าเจาะ hack hack แล้วสรุปคือ เดี๋ยวนะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคำหนึ่งครับ คือคำว่า act อันนี้อันนี้เดี๋ยวครูแปะแปะในกลุ่มให้เนาะ มันมีคำหนึ่งหนู เคยได้ยินคำนี้ป่ะ active active แปลว่าอะไร active active แปลว่าอะไรหนูว่า ลอง active แปลว่าอะไร เอ่อ active แปลว่าอะไร active active หน่อยนะเออ active ลองแปลเป็นภาษาไทยหน่อยดิ มีพลังหน่อยนะ ใช่ป่ะ active ประมาณนั้น มีพลังหน่อยนะ active จึงแปลว่า กระตือ รือร้น แต่ประเด็นที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี้ย ดูนะ ดูนะ ประเด็นที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี้ย ครูพูดอะไรเยอะแยะมากมาย เราต้องการแปลคำนี้ไม่ใช่หรอ activity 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 เอาอย่างนี้ก่อน activity ตัวนี้แปลว่า น่าจะแปลว่าอะไร activity act แปลว่าทำ activity ล่ะ activity แปลว่าอะไร เกี่ยวกับการกระทำหนูแปลว่ากิจกรรม
กิจกรรมกับกับเพื่อนเพื่อนอะ ที่ที่ที่เพื่อนเพื่อน
ไม่ใช่ ไอ้นั้นปาร์ตี้หนู เปิดตี้ เปิดตี้คือปาร์ตี้ แต่ถ้าแขกตี้ก็คือขี้แตก แล้วก็ตามโจทย์ดูนะ ดูอย่างกระพริบตา activity เนี่ย มันเป็นแปลว่ากิจกรรม กิจกรรมเดียว แต่ถ้าครูเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es กลายเป็น activities มันจะแปลว่าหลายกิจกรรม ดังนั้นสำหรับในคาบนี้ครูแนะนำให้โจทย์แค่ว่า หนูเขียนแค่คำว่า activity อ่ะ หนูเขียนแค่ตรงนี้ครับ หนูเขียนแค่ว่า ตัวเนี้ย แปลว่ากิจกรรม เขียนแค่นี้ก่อนครับ ส่วนที่เหลือครูจะแปะให้ ครูจะแปะให้ในกลุ่ม ไปจดเอาในกลุ่มนะฮะ แต่สำหรับคาบนี้จบแค่นี้ก่อน กิจกรรม กอีจกรรม เสร็จแล้วนะฮะ กิจกรรมต่อมา ตัวนี้อ่านว่า off off แปลว่า กิจกรรม off แปลว่า off แปลว่า off แปลว่าอะไร off ฟ้องฟ้อง ทำไมชัดไปไม่ใช่เสียงกบ off แปลว่าอะไร นี้ดิ ใบที่ ใบที่หนึ่งนี่แหละ ใบที่หนึ่งหรือสอง ใบที่สองคำอุปบทเจอบ่อย off แปลว่าของ มีความหมายเท่ากับ apostrophe s อันนี้อยู่อยู่อยู่หน้าที่สองนะคำอุปบทเจอบ่อย เจอยังครับ เจอยัง เจอแล้วนะ
อ๋อพี่เบลว่าจบเหรอ
off แปลว่าของ
แล้วออฟก็เลยดาว ในออนไลน์ในออนไลน์
น่าสนใจนะ
อ๋อ
อาครูแต่ว่าแต่หนูจะนึกถึงคำแต่หนูคุ้นตรงนี้ที่สุดไง คือคำว่าไลน์ไลน์คืออะไรไลน์คืออะไรฮะไลน์คือแอปแอปอะไรแอปแอปแชทสีเขียวๆใช่ป่ะ จริงๆไลน์แปลว่าเส้น แล้วก็ไลน์มันมีสองไลน์ก็คือออฟไลน์กับออนไลน์ คำถามคือ ออนไลน์กับออฟไลน์
ความเร็วเร็วลายลายที่ว่ามันเป็นรูปอะ
หนู on กับ ออฟไลน์แปลว่าอะไรออฟไลน์
เอาแปลว่า
ไม่ on
เรื่องออนไลน์มันว่าอะไร
ออนไลน์แปลว่าอะไร
กำลังเล่นอยู่อะไรว่า กำลังเล่นอยู่
แหมมันมันมันคือคือคำว่าออฟไลน์เอาง่ายๆหนูคุณไม่รู้จะแปลยังไงมันแปลว่า ปิดเน็ตเปิดเน็ตอะมันไม่ออกแล้ว บอกพูดไม่ถูก อย่างเช่นเรียนออนไลน์ใช่ปะคือหนูต้องเปิดเน็ตก่อนถึงจะออนไลน์ได้ ถ้าหนูปิดเน็ตหนูก็ออฟไลน์ แต่คำว่า on ดูจอนะฮะ on กับ off หนูหนูเจอหนูเจอแน่นอน หนูเจอสิ่งนี้ดิ ครูว่าครูรวมมาแล้วนะ หาก่อน คำศัพท์คุ้นตา นี่ไง หนูเห็นในแนวแนวตระกูลเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ป่ะ on จะเป็นสีเขียว off จะเป็นสีแดง on ตัวนี้แปลว่าเปิด off จะแปลว่าปิด มันแปลว่าอย่างนี้ครับมันแปลว่าเปิดสายกับปิดสาย
อ๋อ
แต่ สายสนทนามั้ง
ไข่ยาง
แต่ก่อนเนี่ยอ๋อคือสมัยก่อนเนี่ยคืออย่างนี้ครับมันมีที่มา สมัยก่อนการโทรศัพท์จะต้องโทรโดยใช้ สายโทรศัพท์ อย่างสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นโทรศัพท์บ้าน นึกออกไหม คือแต่ก่อนมือถือยังไม่แพร่หลาย ดังนั้นทุกอย่างจะต้องโทรผ่านสาย แต่ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยน สามารถไร้สายได้เราอินเทอร์เน็ตเราเล่นกับมือถือใช้ใช้แค่ซิม แต่สมัยก่อนต้องมีสายระยงระยางดังนั้นออนไลน์ก็คืออยู่ในสายออฟไลน์ก็คือ ออกจากสาย ประมาณนี้นะฮะ หัวฟูแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็มีเหรอเหรอ
มันไม่ค่อยใช้ไงดินึกออกป่ะ
บ้านหนูก็มี
อันนี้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 ยังออนไลน์อยู่ที่เป็นเส้นๆนึกถึงห้องคอมห้องคอมตั้งโต๊ะเนี่ย จะต้องมีสายเน็ตนึกออกไหมครับมันเป็นไลน์เหมือนกัน ใช่ครูว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมันยังมีความเป็นใช้ใช้สายเยอะ guideline คำเดียวกัน guide guideline แปลว่าอะไร
ไอ้ที่ว่าเรียงเหรอไอ้ที่ว่าเรียง
ไกด์แปลว่าอะไรฮะ ไกด์อ่ะเออก็คนนำทางใช่ป่ะ
ไม่เรียงแบบ
Guideline แปลว่าแนวทาง เห็นไหมฮะ คือขอ guideline หน่อยสิ guideline guideline เออแต่ได้ยินจากไหนอะ
เด็กนะเด็กนะเด็ก
ฮะ
แล้วนี่ว่าเรียงสายเรียงสาย
อ่ะช่างเถอะ guideline ฮะ เป็นแนวทาง บางทีครูก็ตามไม่ทันว่ะบางทีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวครูแปะในกลุ่มให้ครับ ครูจะบอกว่าสุดท้ายอังกฤษเนี่ยมันคือการสร้างความคุ้นเคยกับมัน ดังนั้นถ้าเราไม่คุ้นเคยกับมันน่ะ มันจะเหมือนภาษาต่างดาว มันจะไม่เข้าหัวเลย พยายามทำให้มันคุ้นเคยเอาไว้ครับ โอเคนะ เจอกันข้างหน้า